สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้ครับก็ได้ฤกษ์ได้งามยามดีครับ ไปนี่ฮะมักกะสันครับ สถานีรถไฟมักกะสันฮะขับผ่านหลายครั้งแล้วแต่ไม่กล้าแวะนะฮะ ทางโน้นที่ชี้ไปก็มาจากพญาไทครับ จริงแล้วมองเข้าไปข้างในมันก็เหมือนอะไรที่เป็นลับแลนะฮะเลยเอ๊ะเขาปิดใช้หรือเปล่า วันนี้เลยลองเข้ามาดูก็เห็นนี่ฮะ รอบข้างครับผม รอบข้างของ สถานีมักกะสันนะครับ ก็คือโรงงานอยู่ด้านข้าง อยู่ในข้างกำแพงนั้นก็จะเป็นรถจักรนะฮะ มีหลากหลายรุ่นที่จอดรอซ่อมบำรุง ดูพื้นนะฮะพื้นชานชาลาสะอาดมากตรงนี้ เรียบและก็สะอาดสะอ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายมักกะสันนะฮะ ไปด้านขวาก็เข้าสถานีกรุงเทพ ไปทางซ้ายก็ คลองตัน นี่คือโดยรอบสถานี ส่วนที่เป็นรางข้างบนนั้นก็ Airport Link ครับ นี่เราจะเห็นรางรถไฟอยู่นะฮะ โรงงานมักกะสันก็อยู่ตรงข้ามกัน แล้วก็มีกำแพงกั้นอยู่ ดูสภาพโดยรวมครับ ฝั่งตรงข้ามมองเข้าไปมีเชือกกั้นอย่างดีนะครับ กั้นผู้โดยสารไว้ จากมุมนี้ก็จะเห็นนะ มีผู้โดยสารเริ่มมารอแล้วประปราย จากบริเวณชานชาลาครับ ด้านในนี้เราจะเข้าไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็ปล่อยเป็นทางเข้านะฮะสำหรับเดินเข้าไปดูได้ และเมื่อเราจะเดินเข้าไปนั้น ที่เราจะเห็นครับ ข้างในเป็นอาคารเก่านะครับ เก่าแก่ที่ข้างบนนะมองจากด้านนอกเห็นหลังคาผุพัง ส่วนด้านในก็เป็นนี่มีรถเข็นเก่าๆมีโครงสร้างอะไรที่เก่าๆไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะ มีขยะมีไม่เก่านะขยะกองสะสมทับถมกันไปเรื่อย นี่ก็เป็นกองหนึ่งนะครับ อาจจะเก็บจากบริเวณชานชาลาด้านนอกแล้วมากองไว้ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะดูตอนเย็นนะฮะตอนเช้าเขาอาจจะมาเก็บไปหมดนะฮะอันนี้ผมมาตอนเย็น ก็ต้อง มีผู้โดยสารเดินมาทั้งวันมันก็ต้องมีขยะ ทั้งวันนะครับ จุดนี้ก็ใช่ฮะเหมือนกัน อันนี้ทางเดินเข้าจากบริเวณถนนนิคมมักกะสันนะฮะ นี่ตรงนี้ก็มีขยะกองอยู่ โน่นก็ไม้หมอนเก่าๆนี่ถนน นิคมมักกะสันครับ ก็จะมีกองขยะและก็เศษ รางเก่าก็อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าทางเข้าสถานีมักกะสันครับ ก็จะมีรางรถไฟ ทอดยาวออกไปขนานกับตัวถนนครับนี่เป็น ซุ้มนิคมมักกะสันนะฮะ ตัวรางที่ทอดไปนั้นถ้าฝนตกนี่ลื่นนะดูไปขนานกับรถแบบนี้อันตราย ฝนตกลื่นๆนี่ขี่มาไม่ระวัง จุดนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้า สถานีมักกะสัน เราจะเห็นนี่นะครับ นี่ ตลาดร่มหุบครับที่มักกะสัน อยู่ที่นี่ก็มีร่มหุบนะฮะ แต่ไม่มีแม่ค้าไม่มีรถไฟ ผ่านนะครับ หุบแล้วเพราะว่าไม่ได้มาขายนะฮะ ช่วงเย็น ไม่รู้ว่าเปิดกี่โมงนะ แต่ที่มาคือมาช่วงเย็น แล้วร่มก็หุบหมดแล้วด้วย ก็เลยเรียกว่าตลาดร่มหุบแล้วกัน เดินเข้ามาข้างในนะฮะ ผู้คนที่มาจอดมาอะไรแถวนี้ก็น้อยอยู่นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น โซนด้านหน้านะ ป้ายของสถานีมักกะสัน นี่ครับสถานีมักกะสันเดินเข้าไปข้างในก็จะเป็น โถงห้องจำหน่ายตั๋วครับ มองข้างๆไปก็จะเห็นตลาดร่มหุบอยู่ข้างๆนะครับ ในนี้ก็พาพวกเรามาเดินชมกันนะฮะ ภายในก็จะมีจุดคัดกรองนะ มีม้านั่งที่เป็น รูปแบบ เดียวกันกับที่หัวลำโพง มีจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ มีนาฬิกาสวยๆ ระหว่างนี้ก็มีผู้โดยสารนะฮะ เดินทางมาซื้อตั๋วสอบถาม เรื่อยๆนะครับ ก็ นี่ฮะ ภายในตัวอาคารของสถานีมักกะสัน แมวอีกแล้วครับ ไปหลายที่เจอเต็มแมว อ้าวหาว ตัวนี้ก็นอนอยู่ภายในโถง ห้องจำหน่ายตั๋วมักกะสันนะครับ ออกมาด้านนอกฮะ จะมีป้ายแขวนอยู่บอกว่า สถานีมักกะสันฮะ ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นโรงงานมักกะสัน มองไม่ค่อยเห็นนะครับ โต๊ะสุมทุมพุ่มไม้บังหมดเลย อยู่ตรงข้ามกันกับสถานีรถไฟมักกะสัน นี่ก็จะเป็นป้ายบอกห้องน้ำ ร้านค้า ATM ชานชาลา1 นี่เป็นตารางเดินรถ ตัวสถานีก็จะมีเชือกกั้นนะครับ ไม่ให้ผู้คน อาจจะเป็นช่วงเว้นระยะห่างด้วยกั้นไว้ไม่ให้เดินเข้าเดินออกให้บังคับทิศทางการเดินฮะ ให้เดินเข้าเพียงแค่ ตรงนี้นะฮะ นี่ก็ระฆังประจำสถานี ผู้โดยสารก็มารออยู่นะฮะ ช่วงเย็นนะครับ เลิกงานก็ค่อยๆทยอยมา ตอนนี้ยังไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวก็ค่อย มาเรื่อยๆ ค่อยๆทยอยมาจากบริเวณข้างเคียงนะครับ นี่ก็เป็นป้ายหนึ่งครับ มักกะสันเหมือนกันเลย กับอีกฝั่งหนึ่งของตัวสถานี บอกว่าไปคลองตันไปกรุงเทพแยกกัน อันนี้เป็นรถ เข็นนะครับ วิ่งบนรางไม่ได้นะ ตัวนี้มี3ล้อ ส่วนตัวนี้วิ่งได้ครับ วิ่งบนรางได้ แต่ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้จริงไหม สภาพอาจจะต้องซ่อมหรืออะไรหรือเปล่า หรือใช้ได้จริงก็ไม่แน่ใจ อ้าว ขยะครับมุมนี้ เดินมาสุด ปลายทางของสถานีอีกมุมหนึ่งครับ จะมีกองขยะตรงป้ายมักกะสันสุดท้ายนะครับ อาจจะเก็บแล้วมากองไว้ตรงนี้แล้วรอเก็บวันหลังนะฮะ ไม่แน่ใจ ทางโน้นก็จะมุ่งหน้าไปที่หยุดรถอโศก ผู้คนก็มาเตรียมตัวรอแล้วครับ เพราะว่ารถไฟกำลังจะมา ผู้โดยสารก็เตรียมตัวนะฮะ คลิปนี้ก็พามารับชมที่ สถานีมักกะสัน เพียงเท่านี้ฮะ เดินชมกัน พอให้หอมปากหอมคอครับ นี่มีผู้คนเดินไปตาม ชานชาลาที่2นะฮะ นี่รถไฟกำลังมา คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ผู้โดยสารก็เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพื่อรอรถไฟเข้ามา ตอนแรกๆก็ยังไม่มีคน ตอนนี้ผู้คนก็ ลุกขึ้นเตรียมตัว เพื่อจะโดยสารขบวนรถ เดินทางต่อไป สำหรับวันนี้ Take Photo สวัสดีทุกคนครับ ที่ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ